แล้วพอชาล็อตเข้ามาอยู่ในมิสแกรนด์อย่างเงี้ยชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหน
คือเปลี่ยนไปในทางที่แบบคนรู้จักเยอะขึ้น
ครับ
ได้มีโอกาสทำหลาย ๆ อย่างมากขึ้นอะไรเงี้ย
<coughs> โอกาสเยอะขึ้น
ใช่คนได้แบบเขาเรียกว่าแฟนคลับเยอะขึ้นก็เหมือนได้มีโอกาสหลาย ๆ อย่างอย่างนี้ก็ เปลี่ยนไปเยอะมาก ๆ จนมานั่งคิดว่าแบบอุ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้เร็วเร็วเกินไปอ่ะ
ครับ
เราไม่เคยคิดว่าจะมามีทุกอย่างที่อยากมีได้เร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยอย่างเช่นเล่นละครหรือว่าขึ้นปกนิตยสารเล่น MV หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีโอกาสที่เข้ามารู้สึกว่ามันยังเร็วเกินไปสำหรับเราในบางทีที่ยังตั้งรับไม่ทัน
ค่ะ
แล้วก็แฟนคลับก็รักชาล็อตมาก แบบนี้ทั้งบอสทั้งแฟนคลับเขาอนุญาตให้เราแบบว่ามีคนคุยในอย่างนี้ไหมหรือว่าเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษนะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น มีอะไรหรือเปล่าทีมงานเราแอบไปเกลียดอะไร
อะไรเหรอ
แอบไปโดนอะไรหรือเปล่า
ไม่จังหวะพูดปุ๊บหนูมองหน้าทีมงาน
เราคิดคำถามอะไรได้ไม่มีอะไรหรอก
คือจะถาม
ไม่มีอะไร
ถามว่า
อยู่ข้างล่าง
บอสให้มีไหมแกอยากให้โฟกัสงานแต่ไม่ได้ห้าม แต่แค่รู้ว่าควรรู้ว่าอะไรทำแล้วมันจะส่งผลกระทบยังไง อย่างเช่นแบบถ้าเรามีแล้วมันส่งผลลบในด้านงาน เราก็อยากมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งตอนนี้หนูไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักว่าเอ้ยจะต้องมีแฟนนะอยากมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาโฟกัสงานอะไรอย่างงี้
อ๋อก็
เข้าใจนะ
ส่วนแฟนคลับก็ต้องไปถามเขาเองว่าเขาพร้อมที่จะให้หนูมีไหม
แต่พี่เชื่อว่าถ้าใครรักชาล็อตชาล็อตรักใครเขาก็รัก
จริง ผมก็เชื่อ
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะบอกว่าน้องเนี่ยไม่ธรรมดานะเพราะชาล็อตนี่สายมูนะ
ครับ เนี่ยติดค้างกันอยู่อยากรู้เนี่ยเรื่องนี้
อยากรู้
ปังแบบนี้ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินจนแบบได้เป็นนางเอกเนี่ยเขาเป็นสายมูตัวแม่
บอกปุ๊บเดี๋ยวพี่กับนัทจะไปเลย พี่จะไปไหว้กันบ้าง
จริง
เฮ้ยเออใช่
หาที่มูหน่อย อะไรเกิดอะไรขึ้น
เออลืมไปบนเอ้ยลืม
ลืมไปแก้
ลืมไปแก้บน
เดี๋ยวนะเราสามารถพูดกันได้
แสดงว่าเขาใส่มูตัวจริงแต่เขามีค้าง
ไม่
นึกขึ้นได้เหรอ
นึกขึ้นได้แบบ เป็นนางเอก
งั้นเราพักเบรกเลยงั้นเราเบรกรายการแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้หลอด
ไม่ต้องเบรกคนดูชอบแบบนี้
แล้วไปกันเลย
แล้วก็ไปด้วยกันหมดเลยเหรอ
อยากรู้ด้วยมูอะไร
บอกได้ไหม
คือหนูอะมูอยู่ที่เดียวหมายถึงว่าตั้งแต่มากรุงเทพนะคะก็คือมูกับ ไม่อยากบอกนะบอกไปนะแฟนคลับ
เอาบอกกว้างๆไม่ต้องบอกทิศเหลือ location ก็ได้
แต่คิดว่าเขารู้อยู่แล้วแหละหนูจะไปมูที่ป้าเขาเรียกว่าป้าเมืองทองค่ะ
ป้าเมืองทอง
ใช่ก็จะเป็นพระพิฆเนศแบบองค์ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบ ป้าเขาก็จะคอยสอนคอยบอกตลอดหรือว่าคือหนูจะลงหน้าทองด้วยทุกเดือน
ลงนะ
ลงนะทุกเดือนแล้วก็อาบน้ำมนต์
มีอะไรอีกไหมลงนะไปอาบน้ำมนต์
มีลงนะมีอาบน้ำมนต์อาบแสงจันทร์แล้วก็ป้าเนี่ยเขาจะมีเหมือนวิชาที่แบบเขาไปเรียนมาตลอดเขาก็จะมีที่ว่าเป็นครอบหน้าอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือนลงหน้าทอง แต่ว่าจะเป็นเศียรของ ที่ว่าช่วยในเรื่องของเสน่ห์เมตตา ซึ่งหนูอะเป็นคนแรกที่ได้ลงที่นั่น
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็อีกอันนึงเป็นเหมือนงาช้างที่หนูก็ดันเป็นคนแรกที่ได้ลงอีกอะไรรู้สึกว่า
มันเป็นจังหวะพอดีเนาะ
อาพลักษณ์หน้าทองอะไรเงี้ยใช่
อืม
แล้วก็ไปขอไปบนไว้ว่าตอนแรกบนไว้ก่อนว่าขอให้ได้ออดี้ถ้าหนูได้ออดี้นะหนูจะขับมาหาป๊าแล้วก็จะให้แบบ
ครับ
ให้ป๊าเจอเป็นคนแรกเลยอะไรเงี้ย
หนูต้องไปแก้นะคะเพราะพี่จอดข้างรถหนูเลยค่ะ
ไปแก้แล้วเรื่องนี้
อ๋อ
อันนี้ได้แล้ว
แต่ว่าเรื่องอีกเรื่องนึงที่นึกได้เมื่อกี้คือเคยพูดไว้ว่า หนูอยากเป็นนางเอกหนูขอเป็นนางเอกสักเรื่องนึง
อ๋อแล้วก็ได้ใช่ไหมแต่ก็ต้องขออนุญาตบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเรื่องราวการมูเตลูหรือเรื่องราวความเชื่อเนี่ยก็เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็ไป
นะ
ในความเชื่อ
เนี่ย
ซึ่งก็ต้องเตือนกันแต่ว่าทีมงานทุกคนได้จดสถานที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องพูดกันตามความจริงยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
จริงจริงจริง
AMARIN TV.